อ๋อกำในเฮาขะซ้ำเดมาพัดหอถ่อมยินตราเจ้า ลุกหลีอ่อนปอเมขึ้นผ้า ลุกจ้าอ่อนปอเมขึ้นลุมว่าในติข่าวอ๋อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะติสรณัมอหัมวันดามิสัพพดา สาธุ สาธุสาธุ กาในตักมาคุบไว้พระตราสังขาเสียปมีกนเท่าหาเจ้ากุ้งใหญ่ เสมอคึกต่างห่างตัวเก่าย้อนไว้จุดถึง เกิดเป็นคนมาทบยาคู่วาสอนปันตั้งในขึ้นอันจอมหอยเศร้านิ่มหังก้อยโลขับขึงถุดลิกหอลิกแต่ยาว เมื่ออันป่นมาสองเองห้าปากห้าสิบปีไปวันสายมนทรงพระโหตราเสียงวานเท่าหนุ่มสามปันตุงตวงเนจองหอดจูถึงเจียวจึนปังสา พระเป็นเจ้าก็จ้าเข้าปรินิพพานป้นกว่าไว้เฮสังขารหนุ่มเท่าฮักเจ้าเสียลายหน้านาตวนตาปีกน้องปองเจียงลายทา คืนปุดโหธรรมายา เปื้ออันแก่นเจ้าวนด้วยสัตวาเมตตากรุณาในเพียงพีกเพียงหักนำหน้าปาเทียงอิลู สัตวาอันวาในเตียวสั่งผีกนสัตเจเจอำว่าตัวเสตัวตวมตัวยอมตัวปีเจอมีเนื้อน้ำกลางหาวเนื้อลินตัวมินตัวการตนสินยาหันห่มปาปิจิตายกาเฮาสู่ปาเทียงกนให้กนเมือกคำเจ้าเมตตาส่งฮือเลิกก้อยนา จังว่าปีมาเสียลายใสเจอตับทำเจอคำอกเสียงอ่อนตั้งเสาเพียงโหตรามุนทรงพระเจ้ามีหิกมีอูซ้ำยานไปเฮาสู่ห้ามไล ปูจอ เมื่อยามเจ้านิพพานนำสารยานสังขาโปให้ที่ในตัวกว่าตั้งอันเสียห่างขากว่าจระเมื่อกว่ายกป่วยเปียดเจอตะปีทานเมาเปียว ลงเจ้าเงินยอดเมืองอยู่กวนหูไหมตวงเอาน้ำตาข้าใจยี่ไหลน้องมายาว กำในปุ่นตาศาสนาคำเจ้าอำเศร้าอำคนเฮาในอิงอุ่นลังการะสืบเตรียมหอพนนำลังแล เฮือนกวนเมืองตั้งนำจำไก่เปิงเลียงมียังตังหมอลายห่อเฮือนเยกลางยานเมียวพีอยู่เสือเจออำคุณอำเศร้ากวนหนุ่มเฮายุ่มกวนเท่านั้นเอินน้อม จอมเปิดปานเมืองสันเพียวมังเมียวเอาเหลียวพิษทวงห้องตุงอันเมาเจอเข้าใจยิงลีเทียงกูวันเนอปอปองภายแล ล่วงอันเฮาเปลี่ยนพุทธภาษาตานาศีลภาวนาสามเยิงอย่าเปิงลอยลานกึ่งตานพร้อมปองจ้างกับกาย สายเส้นตังมันเตียน มังตีตะเปเลือนสราตะกาเลือนเจ้ากวนเท่าไรน้อมลูกอ่อนตั้งอันเมื่อกวนนั้นเปียกเปืองตัวไหวเงียนตันยาว กวนเท่าปว่ากาปันหมักสังพอโอนอเต็มมืออันมีตังเนือยังเอียนยังหายมันง่ายเออขิงยามอันกับในในว่า มังวันโมปันเสียงอ่วนผู้หญิงก็นุ่งกวนกวนใจก็นุ่งกวนอำเจอเขาผลก็ผลตกยำมังกำไลตัวหันอุตุหลักนา มังตีอำมีตังวนตังสอนลูกอ่อนอำโปอาณากวนเท่าอำมีอ้อเจ้าอ้อข้าอยู่เสยังเหลห้ำทางตื่นว่าจา เขาตานเก่าเมาเก่าเมาใน เมียวละสิกอกวนเท่าโกพิษโกเปียกลูกอ่อนลาเตียกลากำไปซ้ำหึดเสานำอย่าคิดจังในยามขาดทบหัน พ่อแม่ลูกกันแลสังพี่น้องกันแลสังหลายหลังเฮือนเยมังเจอเปลี่ยนผู้เปลี่ยนเมอำยากันลาไลมังปอกเอาผู้ยิงทานปองปอให้จำ กวบอันสวยกันเขียนกันทางผิดกันวันมาเอาเปลี่ยนตัวสาทานโปอันผิดจ้าเมาย้อน มังเฮินผู้หญิงมายากวนใจโออาตวนตาโปมีซ้ำอำเสือไลโปเปลี่ยนก็มีเหตุห่างเสียงให้ซื่อเสือซื่อเสือโปเปลี่ยนกุงใหญ่มีออกพระเขาไลอิดอ่อน ขานว่าเมื่อปีมาเตอนายว่า จังว่ายายาอำวานข้อความกลพานำกากำปีเมื่อว่าเพอก็อำทวมเอาจวมไว้ทานเตอกะเคโมสอนหือซ้ำเออเหลือ กับในเพอมีเงินมันเป็นเจ้าเพอมีเข้ามันเป็นขุนอมปูอมทุนปเลียงจางหางจวมตังทุ่มปมือวยหังเตียม พี่น้องกันเสก็ยังอันผิดกันเทียงกันมังกันกว่าบันเงินคำกำกำขาตั้งเตตังเนื้ออำทัดแล ปมีลุกกันสีตาก็ปือโตซาลำทานโปหวานโปโมความโคออกปากว่าถักจ้าเลือดไม่หึดหัดเอานาเฮือนปันแดน อันว่าเมตตากรุณามุทิตาอุปขาปยมโจกุโสอากุโสในอำเจียงเสมาดหือสำเลียงกง เพอก็ทางใหญ่ตัวเพอคิงมันเจอเขาเฮ็ดกันเฮ็ดโหเฮาเปิ้นยำกูจูความเฮาเปิ้นวันกันมาอามทางทุหงยุมมาดในยาม จังว่ากวนมีอาหารกวนผ่านอาเลียวตำงาโมปาเมียนเขียวซ้ำอาตุมใส่ลงยินมาทางยาแลกำพองลูกหลังเคิงเงปมีอำป่วยเสียสวยลูกเจ้าใครเข้าจ้องการหางยันหูกูยังเก่าเมา ของเมสีตาลายาว กำพองเสียกอปมีเฮาเห็นปิงยาซ้ำอันอำกว่าเปลี่ยนไล่เจอไม่เฮ็ดเปลี่ยนเฮ็ดเปลี่ยนลงกว่าเปียสนาใกล้ปอหอดน้ำยาเอาเปิ้นเจอมา จังว่าลูกหลีอ่อนปมีขึ้นผ้าลูกจ้าอ่อนปมีขึ้นลุมตั้งเมียตั้งซุ่มสองอันเฮาเต้นเนปันตำไปเคียงนายเออทอมมันเพอคอลิกอย่ากินเม็ดมันไหววันไว้กักกิกกักกิกนันดา เอ็ม นายเลยเป็นหนังป่นมายามนันข้าวอันลายปีเมืองกวนเสือล้นจมส่งกำพองสมาเปลืองหลงเงินคำมังเจอสมเอาเสียนทำเขาเนเจอมีเจจงนา ในเมืองสาวัตถีนั้นมูนิภกวาพุทธาพระเป็นเจ้าหนุ่มเท่าจมถ่อมจิมจอมโอวาตะไคคอกาธา อันที่เนจองนานยาว เจออันมีไว้เงาคำปารมีอำเทียมตวกตั้งมากตั้งโพจะโลไขหวดออกลอดกิเลสาสัทธาเครื่องตานาลูกับนำหน้าเปลี่ยนพง ที่จ้องเจตวันนั้นกลางวันกวนเกินกลางคืนผีสร้างเปลี่ยนปังลงมาพระพระกงพุงสูงข่าวตัว ไว้ยาม อัตตาเฮือนหนึ่งคิงนายสถิสองขาสายตาความวันง่ายก็มีลูกใจกนเหลียวสมาพักเขียวโยโยอำตาบทำหาปาปูอีหมูอีโวและอีตุงตื่นว่าเมาตก แล ปว่าใจอ่อนโมสวนเจอกี่อยู่ที่หูเลี้ยงปะเตียงสายาต้วยกว่าลงเตยไว้ตั้งกว่าน้ำหนากนอย่างขับตานยังพุงปกตาในตัวยาเจอเปิ่นเมื่อที่จองพระเจ้ายาวเอ้ เสียก็ให้ใจหนุ่มจมยุ่มซื่อหน้าจังเอาหมอกยาเข้าเตียกจีเทียกจักจาศรัทธาในเพิกเฮออำเงออำนกเมื่อวัดจองหลง เจียมกวนเจือนถึงเพียวเปลี่ยนแถวตุงยินลินตราพระโหปันเปลี่ยนอันจับเจอจับคอจับเจอจับคออามโอปางเลี้ยงกงถูกทัดไว้ยาม ใส่ใจปวนเอ็นอันย้อนเฮ็ดยหันทาโหใจโตตักทูมาจูปโลมีเฮินหลงย้อนควางวาจาปมีสมาอโลลูกเกายาวาเสธายากว่าตุกขะอเมียวสามณะยานสังขายาบนาเจียมนุ่มเจียมเท่าก้อยเลยกินข้าวหนึ่งวันสองตาอำสาเตนังว่ายากว่ายากว่าปว่าไว้วันก้อยไหลอึบไว้เพิ่มมันจำ ซ้ำอันโดเลยลุกเจ้าหันเย้านาเมืองไปจึนจามกามโดขามสวมเข้ามังเจ้าอำในกินอิ่มจีจิมนั้นอำจับเศรษฐาตีมืดเฮ็ดสั่งแหล ลูกใจสมาอ๋อนั่นเต้เป็นลองอยู่มนจอมตราก็มีสมายาตับเจนจ้าอควางอำปันเฮ็ดนั้นลอกลายคำหายลูกใจอ่อนโปกวังอำมวนสั่งยาม ย้อนเฮ็ดต่างนี่เปิงนันกาอันอำไลอำจูตัวลูเขาก็อำกินน้ำก็อำกินขัดเข็นจำตัวเนอพวยเกเฮินหลังใจลูกอำสาวอำสา ปมีจังว่าอำป่วยอำไลยาวอับไขยับนาสังว่าตายกว่าแค้นยากปมีอาสักยังไลหันก่อนขึงส่วนวนป่วยผ้าขึงส่วนเย้าป่วยผ้าปนเฮ็ดยานเจ้าสังขาอันที่เนอจองแต่ยาว เมื่อนั้นพระเปลี่ยนเจ้ามีดไขลัดสอนสั่งการนังตั้งจ้างเฮาพังกูเผาเจอเก่าเฮาสติยาเปื้องกูยังทิ้งกว่าตาและหูคู่ลังนินตัวเจอทิ้งไว้วันเนอ เหตุนั้นปวนลอย ลอยปอมีจอมไว้จอมหาคือปันนำหนาเฮือนเยเฮาเอานางมีศพหวานเฮากันคืนยันจ้องมาตวนสินมีตราอ่ำจอมเจออ่ำทักในยาม ผู้มีสิโกสำคัญใจเอาเจอเขานางจามมาทำมาปันนางตันนวมเพียงนางเสียงมาวันนางมวนไขย้อนหักวันเออเฮ็ดห่างมายา ป้าเจียมนางอีนางจีนางเมียนางลานางของนางอ่องนางปุ่นนางยนนางจริงนางอิงนางหันต้องปานคุบเขาไว้ให้ขึ้นกว่าเพียวที่เอินเศร้ามังก็เฮ็ดห่างเล่าเล่าอันเฮตาเจ้าจังเว้าในยาว ผู้เจ้าจังว่าอำทักยาวเจ้าอาสักตักอยู่ในหมู่สังขาพาเย็นเงขามเวเคกิเลสาลายทัน เจ้าก็จอมทำกำเลออำในตำเจอตำคออามอเจอเข้ากูเอาลงจองยามพองเออเคียงวันนั้นปองเต้าย้อนอควางพระเจ้าย้อนเข้าเนื้อเถื่อนลอยห้อยกินมากกินก้อยก้อยเออเออนอม ปัวหังก้อยป่าเหลียวลัดเนื้อเพอเขียวกุ้งตวนเมืองกวนไก่ยานเหตุการณ์ตราวันกาไลตัวหันเจอสัตวาเนื้อเกเถื่อนป่า แลสังว่ากวนอันเคยป้วนเคยลวดจึกพอดสัมสราศีละสมาธิปิญญามีไว้เหตุใกล้ภาวนาเคยกว่านิพพานาติเตียงเขมากลางปนเสียนเพนาย เมื่อนั้นเมเจ้ามาตายังกว่าถามเปื่อนกูเงินลายภายกับกายลูกขวัดฮักอำในมือกว่าตุงซ้อมถามตัวนางคำนางเสือก็ละหือหันขึ้นอันเพียวถึงเนยจองกะอันเติมมองอ่ำหันจอมลูกเจ้า ยาวใน ยามนั้นปัวมีตั้งสวงขี้มองตกเกียนก้อยยินเสียงหนูถูทานเนเฮินนอนเลื่อนฐานเฮียงยอมมือเมาซาสถิสีก็ปวันลูกเจ้าไปเขาเนื้อเถินมึงเหมือนล้อมงอกหาซอกอ่ำสุนเจอก็อ่ำอุ่นซ้ำหยาบไม่เคยให้ลายทา จอมเปือโมหาหือปามีตรากวายนะ เสอเสอลวงใหญ่อ่ำเยกลวงเรียกอ่ำสวนหวนจวนอ่ำเปอคาเจอเลียนเลียงถึงขิงห้ำหยาบยากผ่านกว่าลอย ลอย ขิงนายผู้มีอ่ำหูเหินเยมีการกายันลายกำข้าเจอเหรียญเอาเงินคำอ่ำจอมหอยออกไปการนาเฮือนในมันอ่ำง่ายง่ายกว่านะ สังมาปวนขี้เงาเอาเปลี่ยนไพส่วนกวนมีโมพันตาการห้ามตันลายวันเงือหังก้อยเจ้าเก่าไปสิเฮาปวงงืองะเปิ้นซ้ำโลผ้าเหรียญดิ่งกังคำรับสิ่งอมีไผไต กำเปิ้นเขาเลยเอากว่ามังทาอาหาระเสือใส่หามเป่า หากูหาย้อนเปิ้นยาม ถึงที่ขายเปียเฮือนอยู่เจียมปู่เจียมยาตื้นว่าเมาสาเท่านาตุห่างปเลยกินจางล่างหวานลายตานเปิ้นจังเลี้ยงเมียงเฮยามเผาติกิน ซ้ำอันกำกอกหาย้อนขอนไว้ตินไปวังตำมังกำมังกำกึดเมืองเจอถึงลูกเจ้าเปลี่ยนมุนเปลี่ยนจางจอมตังเอยาบกินเขียนอำได้กินข้าวอ๋อลูกใจอำหันเมกวนเท่าหืนอ๋อ ยามันเลือนเจียงเลือนกำมวยนำคบเกียนกัดยันขดงอม ลูลอมต้วยเพื่อนกลางขึ้นเย็นตันแลก้อยอันนวลเลือนพวยเฮินเปื่อนจับเลียน เมาซา มังตีซ้ำยามาเห่ายามเผาไปย่างตัวห่างจราคันธาตุขะมังปอกเปิ้นทะเปิ้นลากว่ากว่ามั่งออกไปกินนา ตาท่านปอลายเตีย นายเล่เป็นอังเหมือนนั่นอันเป็นลูกเจ้าวัดเต้าเนื้อเถินเพอเกินอริญญาปามมวยยกก้วยลึงลาปาเลียวนาน อาจองปมีตุขาสิโกอัมหุลาลาจังตระหังขอไก่หอเฮือนกวนก้อยหันดิ้งลวนกอบจอมือไตคือเหนียวอ่องอด ไว้ยาม ยามนั้นปวนข้าวนานยังมียหันเมืองเขาลูกเอาเนยจองยามพองเขาเนยไม่พวยเขียว เถิกตัน ลูกตีในเมืองสวัสดีจองเจตวนอำเลิกเดียดอุ่นกัดล่างเขาวางเถินป่าซ้ำกว่าฮบเสือเจ้าปามาน เปลี่ยนลูกสเทนานยาว สวงเจ้าจังอันตรงตักว่าจะถามกว่ากูล่องกูจองตันกลุ่มเจจมซ้ำวักไข่นำสารจุกัน เจ้าอย่าหันจ้องเถินจังว่าเจ้าเออเจ้าลองตั้งปอเกาเมเกาเขาเปลี่ยนสัตเทยามเหลียวเฮือนเยเปลี่ยนหือเปลี่ยนหายานตาหึงมาวันกาจองทบพันหมอกไข่ลือตา เมื่อนั้นอากันตุยหานได้ยินความสารเปิงนั้นโปอันอิลูจอมมันยามตันไข่เปียปันเฮอทอม ปมีคนเท่านั้นไว้เสมือเจ้าไปเข้าเถินป่าสัทธิเสก็กึ่งก้างผ่านนากินทนเฮียงอ้วนยอมหูอมีตีอยู่เย้าเลหอนลายยอม เปลี่ยนเปียดกวนย้อนแต่ ยาว นายเลปัวเลยหูเจ้าอาการตุมาบอกนางในเย้าก็ กึ่งกลางตกเจ้าเลตื่นโตกาเสียนเหมือนสเปสัตตาสัตวาสายับยากตกจอมยังเลยอิลูอันในแค้นสมีกุ้งเป็นเมสวมอู เจ้าก็ปวนถึงจะเนคออูโนสมาเปลี่ยนในขึ้นไปตั้งมือหือเสือเนลอยนางก้อยคือโวโอยเสียงอาโลเจ้าจางอ่ำอิลูฝ่ายเมกวนเท่าเฮือนนอ เห็นนันป่วนเพียวถึงในเมืองเติงกาคู่ใบพระมุนเสกลางในเมืองซานตวนสินยานสอกหาเมนมอูมาตา ป้าเอาสิปีปัตตำจีวรำเฮือหงยงนุ่งการหอตนออกคำเข้าหาซอกเมเจ้าโปจอดว่าล้านเออปวดมั่มอีกใส่เจ็บหน้า สุดเสียงปานกวนหืน เมื่อนั่นจังกว่าหันใส่กุงใหญ่สองเท่าอำในกินข้าวโอจาก้อยกวางยักตาสร้างอยู่เงือเมาสายามนั่นยาว เจ้าจังตัวเย้าปอเป็นน้ำตาตกไหลตินไปมือจูตัวรู้สองขาเห็ดสั่งปีมาเงินกวางเมืองกวนไฟโซนตับกินตันเออติบกินตันเคย ไว้ยาม เจ้าก็จุกหิมตังไปตาไหลตกยำหังคำสวงตวนอุงอ่อนจับโคเจอโยเยกตัวหันเมาตวงกันเป็นลูกปุกตา อยู่ที่สร้างว่างเปิดนั้นเสลปากว่าเจ้าจางตีเหลอจ้ามาลูกขามติขาก้อยกาเฮาในพันนาตวนตาคุบดูเจ้าโอจา เฮาเมาสั่งมีคาน เจ้าก็จุกไว้อ่ำกว่าสองเท่าว่าจาปากว่ากันตัวที่ขา กันตัวที่ขาไหนก็อ่ำกว่ายามขาเมื่อเคียงนั้นอูเจ้าจระตัวเยกลีลี จังตักว่าอันนายเออนายโยคีเขาเป็นลูกใจหาหือปีตื่อจำอันตัวจอมสองตากึกความปังสันสีเย็นเงหันเยาโปสันขานว่าใจเมใจเมจำนะ เมฮักลูกไหนกึมเสหินผ่านนาเสลอยลงเสาเมืองต่างเนืองเตียกวันปีสังก็เมาตานแล หันเย้าเจอเมทานโปเตียนเตียนตอดตอดน้ำตาโปหยดจอมนาทางว่าอำในขึ้นสุนเจออุ่นย้อนนอลูกใจมัน เปลี่ยนลูกเฮาเตหืนนอจำไหน เจ้าจังปากว่าเมเม นเกจำปุตีปาข้าก็ฮักโปฮักเมยานาเตนังลาดเมาการลอยลานมีมูล ยามเลียวมา มาปอเมลาปะตังสองลูกเตขึงปองลุมลาวันกากุ้งสองคุณอยู่เปิ้ใจลูกเลียม จะงานเหตุปันตันเศร้าห่มเงาต่ำใจกลางในมือหาตุงสวมตัวจอมเลี้ยงสวงจะมีมุนฮักนา ปัวอะไรมาสวมเข้าปันเฮปัวมีก้นเท่ากินก่อนใจอ่อนลูกขอดฮักผู้เจ้าตกตา กินปากำเลื่อนไว้ มังมือผู้เจ้าอำไลสูงเข้าเสตาถึงกว่าสิบสองนาลีปป้นเจ้าวนสิกขาคันทาซ้ำเหี่ยวเหียงปทันยอมนาอาลา จังเฮเจ้าเขายานเนยจองยามพองหันกันว่าอันเจ้าจางปานในปีมาเจียวยอมกำพองดูลำตัวจอม สมามันหมอตุงซ้อมเมียงลาปาปอมีมันเออ มังเจ้าสมาเฮาเปลี่ยนก้นจองสายเท่าซ้ำเมื่อเลี้ยงเขาก้นเฮินเมาจอมตราเปิงนาเพอก็ปากว่าเจอ เจออย่าหันปาในอำไสมันมันนำสารข้าอุบหวนโอนกว่าพระทานปองยินเตีย นายเลเป็นอังเมือนนั่นพระเปลี่ยนเจ้าจะนั้นลูกตีกันตากูตีขันมันตวนยานสัมพุทธาโลเกเมียวเปสนาจอมตรา ว่าอัญญานตั้งหลายเปลี่ยนสายกลุ่มกันคืออันเมียวเหลอจำนอหมอกปันมาเฮาเจ้า ลุนอม ก็เปลี่ยนยานตั้งนำอ่อนกันกูยำความการความสานใครถึงพระตีมัน กว่าอัญญานปานนั้นกว่าเลี้ยงปมีกนเท่ามันเจ้าท่านปยอมนา สังขาวนหยับยุ่งนำสาร วันใครคือมันคาน เขาจังห้องเจ้าวัดเต้าเพียวปวงปัวสันยองยองที่เปิ้นเนื้อเงินสังขารเนกว่าเปียภายหน้ากึ่งตานำกึ่งตานปาในกำเลว พระเปลี่ยนเจ้าจังหวัดเจ้าที่อยู่หาเจ้าจางลวงตั้งเจอเขาเนปันเจ้าก็ว่าอันเจอได้ที่ขายาวมุนทรงคำพระกวบอันปมีลาป้าเท่าเหียงหน้ายอมเหี่ยวหยับยาก ขานอม พระเปลี่ยนเจ้าจังหวัดนายาวจังเปลี่ยนเจ้าอันมีธรรมสาธุสามกำเนเขาคือเมาเพียงปอจมยอเจ้าจางนั้นกำเหลียวหมอหูกุงยาแล ปมีอันวานในเถิกปันเถิกเมียงเถิกเสียงมาดเป็นพระปางโลจังตบกุงเจจงสังขาพระปองเจียงเก่าเมาปีข้าคือมันนาย เจ้าก็ขึ้นสายวายเต้าปมีกวนเท่าสวงสู่เสาอยู่ซ้ำอุบว่าเจอเปิ้นมีอย่ายินควาย ว่าอันกำพวงมีก็ปตานตีเตียกกำพวงอันตีเตียกยังกินเจ้าซ้ำจอมเงินสองหูปีมาอิดลูกนไก่ตราเจียนจาน้ำลายหมายคอยจังตาน ลูนอม ว่ากาปมีกีจูตังสองอย่าขี้มองเว้าซาเอาตราสว่างใจวันเอหมอเศร้าใจเว้าลองตั้งคอยวางเปียดกว่าก่อนแลกวนเฮาในสมามีไว้กูลองกูสัมโปอัมโมหูกูโสอากูโสยังโลสุมจัดเพราะว่าลองเมียดอำสุนไปจ้างเจออุ่นเต้นังว่าจำสอนเฮาต่อมีเย้าเตรียมตันยังจางผ่านจันมาโน โจการนิพพานไปวัดไหนอำลอดตายตายเกิดเกิดตั้งเลือดเผาเสียบไม่หือหวนสุดหายนะ เกิดเป็นคนมาสมามีกาอ่อมเอียนเหงเสียนเงินนำคำเตอพอถึงคันเมื่อกว่าหลายหลายอำจางปาไหล อีเตนาม สั่งว่าเฮาลีมีเจอนิ่มเนียมจับเจียมจอมตราปีในวันกาเฮาเฮาไหลจอมสายต่างมากโพตา แลเจอในยานลูกเจ้าฮอดเต้าสอนสังกานังเนเปียจังหวัดลูกหลีอ่อนปอมีขึ้นพระนิพพานลายตานใกล้หมอกข้อธรรมา ของปอตั้งเมปอไหลลีจอมแต่ยาว การในจุกจุกปุกหนึ่งตานถอยลายสอยปีกน้องทวมเจียงเลียงสาเจอคอ เปิงอันกันหูตราเฮาหาตันลีปอเสียงในอ่อนกันโตไว้ทำเจ้าเจียมนุ่มเจียมเท่ากูผู้ลอยตาสวยสุนอ สาธุ สาธุ สาธุตอนกันหนึ่งสุดที่ในข่าว